I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางจาก ชุมพรนะครับ ไปภูเก็ตระหว่างทางนะครับ เราก็เจอไป บ่อน้ำน้ำพุร้อนหาดใหญ่ ความอยากรู้อยากเห็นก็บังเกิดทันทีนะครับ ก็เราจะแวะเข้าไปดูว่า บ่อน้ำพุร้อนหาดยายคืออะไรนะครับเดี๋ยวประมาณสามกิโลจากทางลัก
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวา
นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่กันว่าบรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะครับ
And the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
คนตัดยางแบบนี้นะ
ตอนนี้เราเลยเลยปากทางเข้ามาแล้วนะครับ บ่อนำ้ร้อน เรากำลังลุ้นเนื้อนะครับว่าบ่อนำ้ร้อนจะมีอะไรบ้าง อ่า
โอ้จะเป็นอุทยานดีอยู่นะ
นี่นะครับ บ่อน้ำร้อนเป็นของอุทยานนะครับ สวัสดีครับบ่อน้ำร้อนหาดยายใช่ไหมครับข้างในใช่ไหม บ่อน้ำร้อนหาดยายใช่ไหม อยู่ข้างในอันนี้ต้องมี ลงไปเลยจ่ายตังค์ เป็นเป็นของอุทยานนะครับบ่อน้ำร้อนหาดยายเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเสียค่าข้าวก่อนนะ ขอบคุณครับไปเลย
อย่าปิดคนนั้นหรอวะก็เดี๋ยว มันเปลื้อเดี๋ยว
นี่ ได้มาแล้วนะครับก็นานแล้วนะครับที่ว่าเราไปได้ห้า ปั๊มปั๊มสเต็ปนะครับอันนี้ อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีนะครับของระนอง ได้มาแล้ว เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูนะครับในนี้ก็ลงมาแล้วเดี๋ยวเข้าไปเลกันว่า อะไรนะ น้ำตกหาด
บ่อนำ้ร้อน
บ่อน้ำร้อน สวัสดีครับ บ่อน้ำร้อนหาดใหญ่นะครับจะเป็นมันปือ นี่นะครับไป หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ อ๋อนัวบ่อน้ำร้อนหาดใหญ่ นั่นไง เดี๋ยวเราจะตรงนี้ นี่ ปักกิ้ง
สวยมาก
ไม่ไกลนะเห็นอยู่
จะมาดูบ่อน้ำ
เข้าห้องน้ำก่อน เรา เรามา เที่ยวทีปนีก็ต้องมาหัวเช้านะครับปกติโดยปกติของ ของคนทั่วไปเดี๋ยวนะ โดยปกติของคนทั่วไปนะครับก็จะมา ตอนเช้า แต่ของเราก็คือ มันคือต่างบ้านนะ เราก็คือผ่านตอนนี้เราก็เอากันตอนนั้นเลยนะครับ เที่ยว นี่นะครับบริเวณ อุทยาน ก่อนอื่นไปก่อนอื่นไปเข้าห้องน้ำก่อน นี่นะครับไอ้ผมมันสังเกตเห็นนะมันจะมีบ้าน นี่ครับเป็นบ้านพัก แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับเป็นเป็นบ้านห้องเล็กๆคิดว่านะครับ เดี๋ยวตะเกียบผมไปตามเจ้าหน้าที่เขาอีกที ก็คือคิดว่าน่าจะ สามารถมา มาพักได้นะครับ แต่ว่า คือความรู้สึกส่วนตัว ถ้าถ้าเรามาพัก ในช่วงอากาศดีๆนะครับน่าน่าจะสบายเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเขาน่าจะมาเซฟบรรยากาศตอนเช้าๆนะแต่นี่ก็คือผมผ่านจาก จากชุมพรจากข้าวภูเก็ตนะครับเราก็เลย ผ่านมาตอนเที่ยงนะครับ ก็ก็แวะดู นะครับก็เราก็ไม่ได้มีเป้าหมายมาจะแวะที่นี่นะ ในๆก็มาแวะเร็วผมก็เลยทำคลิป ลงดูนะครับเพื่อว่า เพื่อนๆหรือว่าใครที่ว่า อยากมาเที่ยวนะครับหรือว่ามาพักก็ จะได้ เอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับ พี่ครับอันนี้มันเป็นห้องพักนี่ก็คือคนที่มาเที่ยววันสามารถมาพักได้ใช่ไหม อ๋อเป็นห้องแฉ ถึงฝั่งนู้นนะครับ
เป็นบ้านพักแล้วแต่ยังไม่เปิดที่ครับ
อ๋อ
จะมีแต่กลางเต็นท์ครับผม
อ๋อมีก็คือมากางเต็นท์ได้อ๋อโอเคนะครับก็คือ น้องเขาบอกว่ามากางเต็นท์ได้นะครับแล้วก็นี่เป็นห้องแฉแบบ private อืม
ช่องสี่คนนะครับผม
ฮะ
ได้ช่องสี่คนนะครับ
อ๋อเข้าไปดูได้ไหม
ได้ได้ได้ครับผมเปิดดูเลย
โอเค
สักห้องหนึ่งห้องสองอะไรดิ
โอเคครับ น้องก็บอกว่าอันนี้เป็นห้องแฉนะครับก็คือ private สองคนถึงสี่คนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเปิดได้เลย นะครับข้างใน บรรยากาศ ฮึบ อืม ก็คืออันนี้ บ่อนี้ก็คือ ไม่ได้ใช้อยู่นะครับถ้าสมมติว่าเราจะแฉก็แค่เปิดน้ำ เข้ามานะครับ ก็มี วาวไว้เปิดน้ำนะครับก็สะอาดเลยนะครับ ก็มีน้ำเย็นให้อาบ นี่นะครับ อุณหภูมิห้าสิบนะครับองศา โอ้ถือว่า ร้อนจัดมาม่า นี่นะครับ มันเป็นห้องส่วนตัวนะครับ คือผมสำหรับผมมันน้องก็บอกว่ามีหมากางเต็นท์ได้ ถ้าว่า ให้ดีเลยนะครับก็คือ มากางเต็นท์กลางคืน แล้วก็เล่นน้ำช่วงหัวเช้าหัวรุ่งนะครับหรือว่า แช่น้ำตอนหัวค่ำนะครับถือว่าจะจะเยี่ยมเลย นะครับนี่ ไป นี่นะครับ ก็คือถ้าว่ามาก็เหมือนที่ผมว่าก็คือมากางเต็นท์มีลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ อาบน้ำกันนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นเป็นบ่อแช
ไอ้นั่นโบเจ็บเป็น
บ่อบ่อร่วม
โอ้ยรวม
ก็ มันไม่ได้
ไม่จะมีน้ำเบอร์
คือมันมันไม่ได้ใช้นะครับก็ก็เขาจะเปิดน้ำลงมาในบ่อนี้นะครับแต่ว่า เนื่องจากช่วงนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็กับปิดไว้ แต่ถ้าสมมติมีคนมากางเต็นท์หรือว่ามาแชนะครับมากางเต็นท์ก็จะ เปิดน้ำใส่อ่างให้นะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินไป ก็คือไม่ไม่น่าจะเดินจนสุด ก็ไม่น่าจะเดินรถนะครับ ก็โอเค แค่เดินเล่นน้อยๆแล้วกันนะ โอ้อุณหภูมิห้าสิบสองนะครับ นี่นะครับ คือคือร้อน ร้อนเลยครับ
ห้าสิบสองเอง
ห้า ห้าสิบสอง คือร้อนเลยอะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเลยข้างบน ไหนๆก็มาแล้วก็
เต้เสร็จนั้นไอ้ตามไม่ได้กันได้อ่อนเส้นใช่อ่อนเส้น
โอนเส้นโอนเส้นได้ทั้งหมด นี่
ไม่ซุกแต่ว่า
ไม่ยก แต่ว่าหน้า หน้ามากางเต็นท์นั้นนะ คือกางเต็นท์กลางคืนแล้วก็ แช่น้ำ
โอ้นี่ถุงเมียนี่อ๋อ ถุงนี้อุ่นๆส่วนลงได้
อันนี้สามสิบเก้านะครับแต่แต่ละบ่ออุณหภูมิมันจะไม่เท่ากันนะ อ๋ออันนี้อุ่นกว่านะครับ อันนี้ก็น่าจะ ประมาณบ้านเรา
ไอ้นี่อืมตีเราลงรถว่านี่ดู
ร้อนว่าเห็นไหม อันนี้สามสิบเก้านะครับที่บ่อนี้ สามสิบเก้าแต่ละบ่อมันจะไม่เท่ากันนะ ดีอ่ะ อุทยาน เรียกว่าดีเลยครับ แต่ก็ สะอาดมาก ถ้าใครคิดจะมา กางเต็นท์เลยนี่คือเยี่ยมเลยนะครับ ถ้ามีโอกาส สักครั้งนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดู
บอตอนกำเนิดมันอยู่นู้น
นี่
วันกุ้งอยู่นู้น
นี่ด้านด้านบนนะครับอันนี้เป็นบ่อบ่อเกิดบ่อกำเนิด ห้ามเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะตรงนี้
ไอ้นี่น่าหวานจะร้อนนะ อ๋อไม่ร้อนแต่ไรแต่ก็ไม่ให้เล่นน่ะ
อืมก็คือเป็นบ่อแหมนะครับนี่ก็ไม่ให้เล่นน้ำตรงนี้ เห็นนะ อ๋อนี่บ่อ บ่อเล็กนะครับบ่อบ่อกับเนิร์ด อ๋อตรงนี้ก็คือมันเอาน้ำลงไปข้างล่างนะเขาก็เลยไม่ให้เล่น แล้วก็ตรงนี้มี ศาลา และนี่ก็ เป็นบ่อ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 เล็กนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ได้ร้อนมากนะนี่น้ำมันออกมาจากโรงเขานะครับ นั่นไงน้ำมันลงมาจาก จากโรงนั้นนะครับ อืม อืม ตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้โรนถึงขนาดนั้นนะก็สรุปว่าบ่อใหญ่ข้างหลังนู่นนะครับอยู่ว่าโรนว่าเพื่อน อากาศนะ นี่ช่วงเดือนพฤศจิพฤศจิกา นะครับก็ ไม่ได้ร้อนถึงขนาดนั้นนะด้วยกับว่าพอเราเข้ามาในเขตอุทยานนั้น ต้นไม้มันเยอะครับ พอต้นไม้มันเยอะมันทำให้ อากาศมันก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อนตรงนี้เป็นน้ำน้ำเย็นนะ ลงมา ถ้ากางเต็นท์น่าน่าจะร้อยไหม กางเต็นท์กลางคืน ถ้ากางเต็นท์กลางคืนนี้น่าจะ เยี่ยม
ช่วยเพื่อนนี่ก็ต้องกินนี่ตอนมันอ่อนใช่ไหม
มัน
เหลืองไหม
ก็ถามว่ามัน มีอะไรเยอะแยะมากมายมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่า สำหรับคนที่ชอบ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ชอบ อาบน้ำร้อนแล้วกัน นะครับคนที่ชอบอาบน้ำร้อนชอบแช่น้ำร้อนนะ ก็ เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับก็คือ มากางเต็นท์กลางคืนนะครับ พอมีลานกางเต็นท์แล้วก็ผมคิดว่ารถ รถ รถแคมปิ้งนะครับหรือว่ารถรถนอนนะครับ ก็จะจอดนอนได้แล้วก็กางเต็นท์นะครับ แล้วก็อาบน้ำกันกลางคืนแช่น้ำร้อนนะครับก็คือ เด็ดเลย แต่นี้ผมมาตอนเที่ยงน่าจะไม่ไหวนะครับแช่น้ำ แต่สำหรับคนที่มาหัวค่ำ หรือว่ามาอาบน้ำหัวรุ่งก็ได้นะครับคนอยู่ใกล้ๆ อาบน้ำหัวรุ้ง มากางเต็นท์นอนแล้วก็ลุกขึ้นอาบน้ำนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี นะ โอเคแล้วไหม ไป
อืม
นะครับ
ใช้ยาสามีเด็ก
ถ้ามีดาวนี้ก็ถือว่าถ้าว่าผิดหวังไหมไม่ได้ผิดหวังนะครับถ้ามาก็ถือว่า โอเคนะครับ
ไว้แต่ว่าไม่ไม่ได้อยู่แบบรากนะ
ครับ ใช้บรรยากาศบายมันไม่ได้อยู่แบบรางนะครับบางทีนี่ผมไปนี่แบบ มันอยู่แบบรางเลยนะแต่อันนี้ก็คือ มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับแล้วก็ทำความสะอาดอยู่ตลอด นะครับก็สะอาดสะอาดนะครับบรรยากาศ นี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโดยรวมอีกทีนะ นี่นะครับ
นี่ข้างหลังนี่อุ่นหว่าหญิงไม่ได้นำ
เย็น
ในกล้องนี่
นี่นะครับบรรยากาศก็คือ สะอาดสะอาดเลยนะครับ คือคือดีเลย นะครับสะอาดมาก ด้านในนู้นไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ มีมีนักท่องเที่ยวเยอะไหมว่างนี้
วันหนึ่งก็ประมาณไม่เกินยี่สิบท่าน
อ๋อ
แต่ปลายปีนี้ไม่แน่ครับ อาจจะ
ช่วงอากาศดีๆใช่ไหม
ใช่ครับพวกเช้ามันมีหมอก
อ๋อทีนี้มีมีหมอกกันใช่ไหมวะ
มีหมอกลงครับช่วยครับพวกเช้าครับถ้าว่ากางเต็นท์ให้วันนี้มันอาจจะ
อืม กางเต็นท์ดึงอาบน้ำร้อนนะ
เหมาะเลย ใช่ครับมันเหมาะเลยครับ
โอเคครับ เนี่ยน้องก็แนะนำนะครับว่าถ้าว่ามากางเต็นท์แล้วก็อาบน้ำร้อนนี่คือเหมาะเลยแต่ว่า
ใช่ครับ
มาเถียงเถียงนี่ไม่ไหวนะครับผมมันร้อนอยู่แล้วกัน
<laughs> ตอนช่วงวันเย็นนะครับ
อ๋อช่วงเย็นๆก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหม
ครับ มีครับมาแช่น้ำอะไรแบบนี้ครับ มันเป็น
อ๋อ
น้ำที่ว่าเขาใช้รักษากันนะครับวันนี้บางที
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเค
เป็นน้ำแร่ครับ
ขอบคุณมากพอดีผีทางผ่านมากันไม่ได้เตรียมตัวได้เห็นมาถึงเห็นปลายก็เลี้ยวเข้ามาเลย
ได้ ครับ
โอเคครับขอบคุณมากคร
ครับ ครับได้คัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรกลับรถ กลับรถ
นี่เป็นบ้านผักซองลังก็ยังไม่เปิดที่เลยปะ สำหรับอ่า อี พี นี้นะครับอ่า บ่อน้ำร้อนหาดยายนะครับก็ ความประทับใจ ห้าดาวนะครับก็ให้ให้ห้าดาวเลยนะครับ ก็คือโอเคนะครับผ่านสถานที่สะอาดนะครับแล้วก็ สิ่งแวดล้อมดีนะครับเหมาะสำหรับคนที่ว่าชอบอาบน้ำร้อน มากางเต็นท์อะไรแบบนี้นะครับก็คือ ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะผมถ้าว่ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมเตรียมตัวมานะครับอาจจะมานอนสักคืนนะครับก็คือกางเต็นท์นอน แล้วก็ น้องก็บอกว่าตอนหัวรุ่งนะครับก็คือมันจะมีหมอก หมอกเยอะนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ว่า ชอบอาบน้ำร้อนแล้วกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ว่าขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ ที่ อุทยานแห่งชาตินะครับหาดยายนะครับตรงนี้เป็นอุทยานนะครับเรื่องความปลอดภัยนี่โอเคเลยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับก็คือระหว่างการเดินทางนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันไหมนะครับ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that